นกเต็ม มาวิ่งที่ Picnic Point ชอบมากนะจุดเนี้ย ดู พามาดู เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร High tide High tide ก็หมายถึงว่าน้ำขึ้น High tide เห็นไหม ขึ้นมาเกือบจะเต็มนี่แล้ว ก็คือน้ำขึ้นเนี่ย เราก็เพิ่งจะรู้นะ ท่าทางเขาสนุกมาก อยู่ที่โลก อ๋อ มีแสง มีรุ้งด้วย อยู่ที่โลกหมุน มันเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะ โลกหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ย มันมีผลกับน้ำทะเล อ้าว เราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้เรื่องบอกตรง ทำไมน้ำขึ้นน้ำลงไม่รู้ ลองไปศึกษาดู เออ น่าสนใจมาก มันเกี่ยวกับโลกนะ การหมุนของโลก ไปวิ่งก่อน ก่อนที่ฝนจะมา ดูท่าทางทำท่าจะมาอยู่ จะให้เวลาตัวเองสัก 1 ชั่วโมง เพิ่งจะ 6 โมงเอง ไปละ เขาเรียกอะไร Picnic Point Picnic Point. I'm just about to run at the picnic point. เป็นจุดที่สวยงามอะค่ะ อีกจุดหนึ่ง โดยเฉพาะเวลาน้ำขึ้นนะ นะ มาปิกนิกที่นี่กันบ่อยนะ เห็ดอะไร ดูดิ เต็มเลย ปกติจุดนี้เป็นจุดที่มีนกนานาชนิดเยอะมากนะ โดยเฉพาะสวอน ก็คือหงส์ขาวหงส์ดำ มันมาแล้ว ทะมึนมาเลย วิ่งเสร็จแล้ว เสียงนกแก้วเต็มไปหมด ฝนลงแล้วสิ อุ้ย มดมา มด นั่งไม่ได้ มดเต็มเลย วิ่งฝนก็ไล่ นั่งมดก็ไล่ วิ่งไม่เหนื่อยเลย เพราะมันไม่มีแดด ชอบมาก จากวันนี้ไปถึง วันนี้วันศุกร์ ไปถึงวันพฤหัสอาทิตย์หน้า ฝนจะลงอีกแล้ว ถ้าจะลงเมล็ดอะไรอะ ลงช่วงนี้ดี เพราะว่าฝนจะมาบ่อยๆ แต่มันจะงอกเร็ว Picnic Point ตั้งใจว่าวันอาทิตย์นี้ ถ้าอากาศดีจะมาปิกนิกที่นี่อีก คิดว่าคงไม่ได้มาแน่ เพราะว่าพยากรณ์บอกว่าฝนจะลงตั้ง 85% ไม่ เขามีโต๊ะมีอะไรให้นั่งนะ แต่เขาไม่มีซุ้ม มีซุ้ม มีแค่สองสามตัวเอง คนก็คงแย่งกันแน่นหนาฝาหัสอะ ไม่มาดีกว่า ถ้าฝนลงนะ คงจะไปไหนสักที่ที่ อาจจะไปกินไอติม จะไปแล้ว เป็นดังที่คาดการณ์เป๊ะ วิ่งไปครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทำเวลาได้เป๊ะมาก เพราะต้องกลับไปทำงาน มีความสุขแล้ว ชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเองแล้ว ได้ดูแลตัวเองแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะ มีความสุขนะ มันมาแล้ว นี่คือที่ทำปลา เวลาเขาจับปลามาได้เห็นไหม รัฐบาลเขาจะมีกระบะไว้มาขอดเกล็ดปลาที่นี่ ล้างปลาที่นี่ หัวปลาอะไรก็ที่นี่ หัวปลาอะไรเขาก็โยนเข้าลงทะเลนะ เพราะว่าปลาชนิดอื่นก็ ปลาใหญ่ก็กินต่อ ปลาเล็กปลาน้อยกินต่อ คนที่นี่เขาไม่นิยมกินหัวปลานะ